สวัสดีครับผม วันนี้จัดหนักอีกแล้วครับผม วันนี้ตำทะเลแตก สุดยอดเลย ดูวัตถุดิบกันครับวันนี้นะ นี่เลย จัดหนักครับผม กุ้งสด แซลมอนอ่าอันนี้ปลา ทูน่า หอยนางรมปลาหมึกลวก กุ้งลวกแล้วกับกุ้งสดนะครับ จัดเลยครับหนักๆเลยครับผม อ่า เรามาดูวิธีการตำกันนะครับ นี่ครับผมใส่ไปเลยกระเทียม พริกแห้ง อ่าวัตถุดิบ ตำไปก่อนครับ ครับพอละเอียดแล้วนะครับผม ใส่พริกสดลงไป นะครับพริกสดไปหนักๆเลย หมดเนี่ยครับ นี่เรียกตำทะเลแตกครับผม ไม่งั้นไม่แตก เดี๋ยว ใส่ต่อ นี่ครับผม ใส่ให้หมดนี่แหละ ให้มันรู้ไป นี่เลยดูดูดู จัดหนัก มาตำต่อไปนี่ครับผม ตำไปเรื่อยๆครับยังไม่แหลกนะครับตำให้มันแหลกไปเลย ครับผมละเอียดแล้วนะครับผมนะใส่กะปิลงไป อ่า จัดไปตามด้วยกะปินะครับ อ่า ต่อมาด้วย ผงชูรสครับผม ผงนัวใส่ไป อืม นี่คือน้ำตาล ตาลทรายเล็กน้อยครับอ่า จัดไปต่อไปน้ำมะขามเปียกนะครับผม น้ำมะขามเปียกนะครับนี่ดูในตรงนี้ครับนี่ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป แซ่บๆเลย อืม จากนั้นครับ ตามด้วยน้ำปลาร้า นี่น้ำปลาร้าอืม เด็ดๆอือโอเค นี่ครับผม ให้มันรู้ไป แซ่บแน่นอนครับไม่ต้องห่วง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ตามด้วยมะเขือเทศครับผม อ่ามะเขือเทศสีสวยงาม จัดไปมะเขือเทศ อืม ตามด้วยมะนาว นะครับ อืม จัดไป ครับมะนาวโอเคนะคลุกเคล้านะครับผม ถั่วฝักยาวสักหน่อยไหม แซ่บๆมะเขือสักหน่อยไหม อยากใส่อะไรก็ใส่ไปครับ แล้วแต่นะครับสูตรเราครับผม สูตรใครก็สูตรมันครับ ขอให้อร่อยอย่างเดียวพอครับ นี่ครับผมดูผักอืมนี่ ผักนี่เตรียมไว้หมดนะครับ อ่า ฮะ ถั่วฝักยาวสักหน่อย มะเขือเปราะด้วยนะมะเขือเปราะไหม <laughs> นี่ ใส่ทุกอย่างครับผม อืม นี่ครับตามด้วยมะเขือเปราะ อืม นี่ครับคลุกเคล้าเข้ากันนะครับผม
ชิม
แล้วก็มาชิมรสนะครับ ลองชิมรสดูก่อนนะครับ คลุกเคล้าอีกรอบนะครับผม อ่า ผมเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ อ่า นี่เลยครับวัตถุดิบ จัดไปใส่หอยลงไป หอยนางรมครับผม อ่า เนี่ยปลาหมึก กุ้งสด อืม ไม่ต้องยั้งครับไม่ต้องยั้ง กุ้งลวกกุ้งสดกุ้งสุก อ่า ตามด้วยแซลมอน อืม จัดไปครับผม นี่คือ ปลาทูน่า อืม มะละกอไม่ต้องใส่ครับนี่คือเกาเหลาเลย
เทน้ำออกให้แน่ ระวัง
อืมสุดยอด โอเคเดี๋ยวเราคลุกเคล้าครับผม อืม โคตร บอกเลยว่า เด็ดสุดๆอ่ะ อืม เราอย่าตำแรงครับเดี๋ยวมันจะเละครับผม ดูครับ อืม สุดยอดอ่ะ บอกเลยมีน้ำลายแตกครับผม หลังจากห่างหายนานครับไม่ได้ถ่ายคลิปมา อืมนะแล้วก็ ใส่ ผักชี ชีฝรั่งสักหน่อยครับให้หอมหอม อืมนี่เลย อืม นี่ครับ แค่นี้ครับผม เดี๋ยวมาดูเรา มาดูกันว่าตักเสิร์ฟกัน นะครับ คนอีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกัน
โอ้ย
นี่เลยครับผม อือหือ ตักใส่ถาดกันเต็มๆแบบนี้เลยครับ อือหือ ดูดู เหลืออีกอะพริกเพิ่งอะ
มีเม็ดกระถินโรยเนาะ
อือหือ เสียดายนะครับผม ไม่มีเม็ดกระถินครับ อือหือ ถ้ามีเม็ดกระถินนี่สุดยอดเลย นี่เราก็จะมี นี่ขนมจีน มีผักครับ อืม นี่บอกเลยว่าโคตรเด็ด อืม ผักเราครับ มะระขี้นกก็มี มีทุกอย่างชะอม อื้อหือ บอกเลยว่า ซีซาร์ดกันแน่ อืม นี่ครับผม เรามาชิมกันครับ นี่ผัก อืม มีผักด้วย เหมือนเดิมครับสไตล์เรา อืม แซลมอน นี่เกาเหลาครับ อืม ถั่วเล็กน้อย อืม นี่เลยครับผม อืม อืม ก็ อืม นี่สิ โคตรอ่ะ อืม วาซาบิครับขาดไม่ได้ อืม บอกเลยว่า โคตรโดนอ่ะ อืม แซลมอนเต็มครับ ทูน่า หอยปลาหมึก จัดแม่งทุกอย่างครับผม อืม เดี๋ยว วาซาบิไป แซ่บๆ หาผักครับ นี่ก็มีผักนี่ด้วย นี่กระถินก็มีครับผม มีหมดครับ วันนี้บอกว่าจัดหนักกันเลยทีเดียว อืม อ่ะ ทำใหญ่ๆ อืม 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 สุดยอดอ่ะ อืม อืม เนาะ ผักมือนะอืม จริง อืม เอาอมครับจะอม อืมขาดไม่ได้ อืม อืม เด็ดมากๆครับ อย่าลืม ทำกินเอง บอกเลย โอเคมาก โคตรเด็ดนะครับผม ขายไม่ได้ครับผมนึกอย่าลืมครับน้ำเก๊กฮวย โอเคครับผม เดินคลิปหน้า นี้ตากล้องน้ำลายไหลหมดแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคอย่าลืมครับผมฝากร้านด้วยนะ เบิร์ดสามร้อยหกสิบองศาฟิตเนส ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนครับ ผมจัดส่งให้คุณได้ทุกที่ทั่วประเทศ อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้โอเคบ๊ายบายไปแล้วเจอกันคลิปหน้า